ไม่ส่งค่ะไม่ส่งปีๆน้องๆอ้อยก็อ้อยเซผู้ปันแห้งค่ะ Hsai Mork Hom กูก็กูก้นกูตีกูตังตะโมตังแสงค่ะเนาะ เมื่อในก็เป็นวันที่สี่เดือนธันวาคมที่สิบปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะในตอนในเตออนปีๆน้องๆเฮาค่ะมาถ่อมด้วยข่าวเงาเงาลายอันเป็นอยู่มีอยู่ที่ในเมืองใต้อีกนึงค่ะเนาะออค่ะออนต้าสุดเตก็เฮาค่ะมาด้วยเงาลายที่ตั้งเมืองใต้ปอดออกโค้งเว้งตาขี้เล็กในค่ะ ปลีไฟลูล้อมเส้นตาสายตั้งกดทัดไว้ขับขี่เพราะว่าอ่ำมีในจึงย่าใหม่เงินหนึ่งเฮงวาดในค่ะว่าได้โอ้โหอืมใจเอเอค่ะนะ ปลีไฟลูล้อมเส้นตาสายตั้งกดทัดไว้ขับขี่เพราะว่าอ่ำมีไหนถุงย่าใหม่เงินไทยหนึ่งเฮงวาดว่าไหนค่ะอ๋อ เมื่อวันที่สามเดือนธันวาคมที่สิบปีสองพันยี่สิบเอ็ดเดือนสิบลองสิบสามค่ำปีใต้ซอยหนึ่งปากสิบห้านี้นั่น ปลีไฟโลล้อมเส้นตาสายตั้งเวงตาขี้เล็กหากดทัดไว้ขับขี่ก้นกว่ามาไปที่เนื้อเส้นตั้งในเวงตาขี้เล็กเพราะว่าอ่ำป้าไว้ขับขี่ป้อไหนถูกย่าไหมเงินหนึ่งก่อนไหลเงินไทยหนึ่งเฮงหวาดว่าไหนออก ปลีไฟโลล้อมเส้นตาสายตั้งหมายหนึ่งหนึ่งเก้าเจเวงตาขี้เล็กหากดทัดจอมตั้งหลง ปุ่งโล สวยปีตาและจอมกาดล่าหูเนื้อเส้นตั้งสันซ้ายแหล่ ป้ออ่ำป้าไว้ขับขี่ในจึงย่าไหมเงินไทยหนึ่งเหงหวาดไหนก้นในปืนตีก้อนหนึ่งอันถูกปริมาณไหมเงินนั่นลาตีสื่อข่าวหนังไหนในค่ะออ สืบลาเทียงว่าโจข้าวในปริมาณฝ่ายโลล้อมเส้นตาสายตั้งเขา ไปกดทาดจอมเหนือเส้นตั้งเส้นตั้งคอยป่งโลแล คาเฮาแต่ก็ถุงยาไหมเงินไทยหนึ่งเหงหวาดยาวว่าจังหนังไหนนะคะว่า จุ่มปลิกลูล้อมเส้นตาสายตั้งในแต่ไปกดทัดไว้ขับขี่เมื่อวันที่หนึ่งเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดเส หาย้อนเงินก้นกว่ามาไปและเอาข่มลมจอมฝ่ายนาลุ่มขหาบการค้นของสีซึกมานบางเจ้อซ้ำยิบกองไปจอมลักเสาไฟเขียวไฟเหลืองเจ้านายนะคะอ๋อ อ๋อค่ะอันนี้ก็เตเลยว่าเป็นเงาลายค่ะเนาะตีตังปอดเวงตาขี้เล็กนะคะนะจึงหนังว่าค่ะเนาะมือเหลียวในเพราะว่าเฮาค่ะเตกว่าใต้มือเนื้อกว่าไหลกว่าเฮ็ดสังเสมว่าในก็มันก็อำง่ายเหมือนมือป่นมายาวค่ะเนาะเมื่อป่นมาได้ก็ เพราะว่าเฮาข้ามออกข้าวตั้งไกลๆในมังก็ยังเอาไว้กับตัวว่าสังว่าจะในจอมทงจอมทองกว่าค่ะนะเมื่อเหลียวได้ก็เพราะว่ามาด้วยข่าวเงาอันในได้ก็ได้เลยหันว่าเนอเซนตาสายตั้งก็มีลองกดทัดสังสินเจ้าในมายาวในค่ะอ๋อ ค่ะลูกดีในเสียวและกำในเฮาค่ะมาถ่อมด้วยเงาไล่ลองการเงินกันต้องอีกนึงค่ะนะ และยินว่า มื้อเหลียวในค่ะนะคันค่ำขึ้นลงเหย้าในค่ะอ๋อ คันค่ำขึ้นลงเหย้าเหี่ยวก็ ขันเงินในขึ้นขึ้นขึ้นในและยินว่าจังหนังไหนในค่ะว่า ก็เปิ้นนะเนาะว่ามื้อเหลียวในได้ก็ป้อเป็นไรลองซื้อข้ามหมอกลองโอนเงินว่าในจังนั้นแต่ ตั้งหันถึงเขาได้ตั้งส่วนตัวค่ะเนาะส่วนตัวเขาได้ค่ะเฮาไปซื้อหางกันนะ <laughs> อันนี้ตั้งหันถึงส่วนตัวเมื่อในค่ะเนาะคันค่ำวันที่สี่เดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ด ข้าวยาม สามโมงสิบห้ามินิค่ะเนาะ คันค่ำที่เป็นคำแตงหนึ่งแกบใน หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นห้าเหงค่ะป้อเป็นคำหางเคิงซ้ำ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่เหงนะคะอ๋อแต่เลยว่าคำลงมาขึ้นยาวนะ เนาะเมื่อวันนั้นถึงกว่าเป็นสองล้านปลายค่ะเนาะ สองล้านสองแสนว่าสังว่าจังได๋เอาโลกขึ้นเตขึ้นว่าซัมปอตกอกตกใจค่ะเมื่อเหลียวได้ก็ขึ้นลงมายาวค่ะเนาะเป็น สิบเก้าแสนปลายนะคะอ๋อ คันเงินในก็ในตอนโหคำในค่ะประมาณ หนึ่งแสน เปียเนี่ยจึงเตแลกไหลเงินไทยหนึ่งเหงแปดปากปลายแปดวาทค่ะหนึ่งเหงแปดปากปลายแปดวาทนะคะอ๋ออันนี้เป็นคันแลกเงินในวันเมื่อในค่ะเนาะ กำในเฮาค่ะมาตัวอีกนึงค่ะเนาะตั้งฝ่ายผู้ค้นคว้าเขาซ้ำค้นคว้าออกมาจึงหื้อเกี่ยวกับเลยลองขันเงินเจ้าในเนี่ยค่ะ ขันเงินเมืองมานกึ่งกลางตกแห้งถึงโหปากไหลหกสิบในค่ะว่านะโหปากไหลหกสิบในเป็นครึ่งเป็นครึ่งเอานั่นน่ะเนาะครึ่งปลายยาวค่ะเนาะ ป่นมาเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะอยู่ที่ห้องการข่าวรอยเตอร์ในค่ะเนาะออกในไว้ว่าแต่เอาโฮเลินทนที่เก้าปีสองพันยี่สิบเอ็ดมาเข้าตั้งหนึ่งเหลือนเจ้าในคณะขันเงินมานตกลงกว่าถึงโหปากไหลหกสิบคันค้ำกึ่งก้างปงคืนแห้งแลขันน้ำมันจากก่อคืนสูงเหมือนกันนะคะอ๋อ อยู่ดีผู้ลงเหรียญฝ่ายเมืองโฮมตุ้มเป็นป้าภูเขาจุ้มจุ้มเล็บเฮียนปักดาไปด้วยเงาลายการเมือง ไอ ซี จี ลาดว่า คันเงินในเป็นตีแตกเนื่องจากการไปมังมีอันนึงแล ลองขันเงินตกลงแห้งในเตเป็นลองตั้งไม่ใจตอนตาภูมิจันซึกมานเขามาอยู่ลองในเตเฮ็ดให้ตุ่มยอนเขาป้าอยู่ในค่ะวะ เมื่อหนังเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าค่ะเนาะเมื่อปลายเดือนธันวาคมที่เก้าป่นมานั่น คันเงินดอลลาร์อเมริกันหนึ่งดอลลาร์แลกแลเงินมันอยู่สองเฮงห้าบาทห้าสิบในค่ะนะเผื่อว่าถึงย่ำไว้วันก็สองเฮงเจ็ดปากถึงสามเฮงปลายสามเฮงถึงสามเฮงปลายเจ้านั่นนะคะอ๋อ ก็อย่าเพราะว่าเฮาคามาด้วยขันแลกเงินเหมือนในค่ะนะหนึ่งดอลลาร์ในมันขึ้นลงขึ้นเอาอะ บ่องป่องว่าเงินมานขึ้นกาขึ้นมาอินยาวนั่นค่ะนะ ในวันเมื่อในในในหนึ่งดอลลาร์แลกไล เงินมานค่ะเนาะหนึ่งเฮงเจ็ดบาทสี่สิบเก้าค่ะอ๋อหนึ่งเฮงเจ็ดบาทสี่สิบเก้าว่าจังหนังไหนค่ะอันนี้เป็นขันแลกเงินในวันเมื่อในไหนค่ะเนาะ วายเสซึ่งมันยึดอำนาจจึงเมืองมาในขันเงินเมืองโฮมตุ่มค่ะเนาะลดย่อมลงกว่าเสขันเงินดอลลาร์อเมริกันเตื้อคืนมาติ๊กๆแลอยู่ที่เย่เงินกลางอันของสิซึ่งมันกุ้มกำไว้นั่นเอาเงินดอลลาร์ขายออกปันกว่าสองปากล้านดอลลาร์เสอ่านคัดใจกุ้มทิ้งขันเงินมาอยู่เสตาต่อถึงมือเลี้ยวอำไปกุ้มทิ้งลายนะคะอ๋อเกี่ยวกับไปลองในเสภูมิจันในเย่เงินตีหนึ่งลาดว่าเงาลายมือเหลียวในอ่ำใจขันเงินตกโยโย่ก้อยถึงจั่นขันเงินตกหาวแห้งเป็นพ่อนย้อนลองซุกซักลองการวานการเมืองแลสั่งว่าเงาไล่วานเมืองตึกซุกซักอ่อนเก้าอยู่ป้อเนจึงคันแลกเงินก่อเตไปจาง เตไปจางลดย่อมลงเสียวและขันเงินเมืองมานเตสืบตกลงกว่าอยู่นะคะว่า ย้อนประว่าป้ายมังมีที่เมืองโฮมตุมอ่ำป้อเป็นการขานเงินก็ตกลงแห้งแหลเลยทบพรตุ่มย้อนป้าคันกุ่นก้าตั้งขายขึ้นมาจอมนะคะอ๋อ อ๋อค่ะก็เปิ้นนั่นแลเฮาค่ะเตเลยหันว่า พองยามมื้อเหลียวในกุ่นก้าตั้งขายกูจื้อๆค่ะเนาะมันคืนเนี่ยค่ะ ป่นมาเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดนั่นก็ อยู่ดีมีน้องหลายค่ะเนาะหัวปอของสิซึกมานลาตีในปางกลุ่มว่าสั่งว่ากูปากูฝ่ายโคมป้าก้นเมืองอ่อนกันจอยกันคัดใจป้อเนจึงในข้าวตั้งสิบปีตั้งนาในเตขึ้นเป็นจึงเมือง คืนใหญ่อ่าเตขึ้นเป็นจึงเมืองอันขึ้นใหญ่ไม่สูง ใหญ่สุด ในอาเซียนนะคะว่าเตเลยว่าสิบปีตั้งนานในเตขึ้นเป็นจึงเมืองอันขึ้นใหญ่สุดในอาเซียนว่าจังหนังในนะคะอ๋อ เอาค่ะข้อมูลในก็เลยปึงอิงเอามาดีห้องการข่าวได้ฟรีดอมออกไว้นะคะ ยินจมพี่น้องค่ะกูก็ที่ฮับถอมปันแห้งค่ะเนาะย้อนสู้ปันให้แลอยู่ดีกินหวานแลหลอดเพกันกูก็เสกำค่ะอ้อเหมือนสงค่ะ